มาตรการในการเปิดประเทศงงๆของไทยที่อาจทำให้เปิดประเทศแล้วมีปัญหา ครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับคือการที่ทำมาตรงนี้ไม่ต้องตรวจทั้งก่อนเดินทางแล้วก็หลังเข้าเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่วงเล็บการลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยที่ยังต้องทำอยู่ก็คือสิ่งที่ต้องเอาออกในสเต็ปถัดไปนี้ แต่ทีนี้ที่งงๆก็คือหลายๆเรื่องนะครับทั้งยังคงมีมาตรการกับคนในประเทศที่ได้พูดอีกข่าวหนึ่งไปแล้วยังคงมีมาตรการยังคงบีบบังคับคนในประเทศแล้วยังทำกับคนในประเทศเหมือนกับว่าโควิดยังเยอะอยู่อ่าแต่ว่าในการรับคนเข้ามาเนี่ยก็คือ คือไม่ต้องตรวจอะไรดีแล้วแต่ว่าการสื่อสารที่ยังงงด้วยอีกตามเคยนะครับเอาเป็นว่าเอาทีละเรื่องละกันอย่างอันแรกนะครับเรื่องของการที่ว่าเราก็ไม่ต้องตรวจ เอ ที เค แล้วถูกไหมถ้าใครจะตรวจก็คือแล้วแต่ความสมัครใจซึ่งเขาพูดแบบนี้เขาไม่เคยบอกว่าเออจะต้องตรวจวันที่เท่าไหร่หรือจะต้องส่งผลที่ไหนเขาไม่เคยเขาไม่เคย การสื่อสารออกมาก็คือตรวจด้วยความสมัครใจซึ่งถูกต้องแล้วแต่ทีนี้คือสิ่งที่ยังมีอยู่นะครับ อ่าเอาเป็นว่าเราเราสำรวจเนี่ยเราสำรวจใน แท็บชุมชนใน GoNoGuide YouTube Channel ของเราตามนี้เลยนะครับเราถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆที่เข้าไทยตั้งแต่หนึ่งพฤษภามีใครตรวจ เอ ที เค หลังเข้าบ้าง ตรวจหลังเข้ากี่วันเพราะทางการไม่ได้กำหนดนะครับว่าต้องตรวจเมื่อไหร่เขาไม่ได้บังคับ เนี่ยการสื่อสารที่งงอันดับแรกก็คือไม่ต้องบอกก็ได้ ว่าให้ตรวจเพื่อความสมัครใจไม่ต้องบอกก็ได้ ทำไมกลัวคนที่เขาจะหาว่าไม่รอบคอบหรือ ฉะนั้นตรวจด้วยความสมัครใจนั้นต่อให้ไม่พูดคนที่อยากตรวจเขาก็ทำอยู่แล้ว นะครับแล้วถามว่าตรวจแล้วไม่ต้องโดยที่ไม่ได้บังคับให้ส่งผลที่ไหนให้ตรวจทำไม เอาตัวเลขนี้ก่อนนะคนที่เข้าไทยแล้วไม่ได้ตรวจนะครับ ซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดอะไรนะ เขาเขาไม่ได้บังคับนี่แล้วก็มันก็ไม่จำเป็นแล้วเนี่ยคนที่ไม่ตรวจถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจหกร้อยสามสิบเอ็ดโหวตของเราเกินครึ่งนะครับไม่ตรวจ ไม่ส่งผลใดๆ เมื่อรวมกับตรวจแล้วแต่ไม่ส่งผลอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่า เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ส่งผลแล้วกันจะตรวจหรือไม่ตรวจแล้วแต่แต่ไม่ได้ส่งผลแล้วกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นมีไปทำไมครับไอ้ไอ้การที่ให้คำแนะนำแบบนี้ แล้วก็ตรวจแล้วแต่ส่งผลนะครับ เป็นเด็กดีนะครับก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่ส่งผลเนี่ยอ๋อไม่รู้นะว่าเขาแค่พูดเฉยๆหมายถึงว่าทางการเนี่ยพูดเฉยๆหรือว่า หรือว่าทำจริงก็คือถ้าเป็นบวกขึ้นมาอ่ะอันเนี้ยเนี่ยคนที่ตรวจเนี่ยแล้วเป็นบวกแล้วจะส่งไหม ส่งไหมถามจริง แล้วเรารู้อยู่แล้วถ้าเป็นบวกจะเจออะไรโดยเฉพาะคนต่างชาติถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องแบบเป็นลบแล้วเราถึงจะส่งใช่ไหม เออเนี่ยเนี่ยคนที่ตรวจแล้วไม่แต่ไม่ส่งเนี่ยก็คือคือเพราะว่า เพราะว่ากลัวว่าเป็นเป็นบวกถูกไหม เพราะเป็นบวกแล้วโดนอะไรเขามีพูดอยู่นะ เราจะเป็นเด็กดีขนาดนั้นเลยหรือ <laughs> มีตกเครื่องเพราะได้ Thailand Pass ไม่ทันด้วยนะครับตั้งแต่เราย้ำแล้วนะตั้งเฉพาะคนที่เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤษภาตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แน่ แสดงว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าได้เข้ามาแล้วเนี่ยจะอยู่กลุ่มไหนเอ่ยแสดงว่าตัวตัวเลขคนที่ไม่ส่งไอ้ที่ เอ ที เค อ่ะที่เขาบอกว่า ให้ตรวจด้วยความสมัครใจไม่ได้บังคับเนี่ยนะมันคงจะสูงกว่านี้อีกถ้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้เขาไม่ตกเครื่องซะก่อนเนี่ยนะ นี่คือหน้าเว็บของ Thailand Pass นะครับตรงหมวดเนี้ยที่บอกว่ารายงานผลตรวจ เอ ที เค เนี่ยในข่าวไม่เคยบอกนะในมาตรการที่ของสบคก็ไม่เคยพูดนะว่าให้มาส่งใน Thailand Pass อยู่ดีๆก็โผล่มาก็คืออยู่ใต้ตรงเนี้ยที่ว่าอ่ะระบบลงทะเบียนเนี่ยเลือกคนไทยคนต่างชาติใช่ไหมครับแล้วตรงนี้มาอยู่ข้างล่างคือแอบมาแทรกกันแบบเงียบๆคือ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่แค่ว่าเออไม่รู้จะมีมาทำไม ก็ในในคอมเมนต์ก็มีบอกว่าสมควรน่าน่าจะตรวจ เอ ที เค หลังออกจากสนามบินเพราะคน คนในก็กลัวเชื้อโรคจากคนต่างชาติคนต่างชาติก็กลัวจากคนไทยเพื่อร่วมกันป้องกันค่ะจะได้สบายใจทั้งเขาและเราความคิดเห็นนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่แค่ว่าส่วนตัวเราไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าถ้า เรามาจากต่างประเทศแล้วเรายิ่งถ้าเราอยู่ในประเทศที่เขาไม่ค่อยมีมาตรการเนี่ยนะ เราไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าคนในประเทศเขาจะไม่สบายใจเขาแค่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเท่านั้นเองว่าทำไมเขาโดนบังคับแต่ว่าคนที่เข้ามาไม่โดนซึ่งก็ถูกแล้วเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือให้เงินเอาเงินมาให้อ่าพวกนักท่องเที่ยวเอาเงินมาให้แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะบังคับคนในประเทศแล้วแต่นี่คือทำตรงกันข้ามกันยังคงบังคับคนในประเทศแต่ยังเปิดรับต่างชาติซึ่งถูกแล้วในการเปิดรับแต่ว่าผิดก็คือคนในประเทศรู้สึกไม่ยุติธรรม แล้วเขาก็จะต่อต้าน แล้วก็งงที่สองนะครับนี่ไงจากศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เองเลยสาธารณสุขวางมาตรการสกัดโควิดระเบิดเอ้ยระบาดข้ามพรมแดนเพื่อนบ้านหลังเปิดประเทศคือเราไม่ได้เปิดแต่ทางอากาศคนบินเข้ามานะเราเปิดเปิดทางพรมแดนด้วย พออ่านมาตรการแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรายังจะต้องมีเรื่องพวกนี้มาพูดเพื่อหมายถึงว่ามาตรการพวกนี้มาประกาศเพื่อที่ยังไงครับให้เห็นว่าเรายังรอบคอบอยู่งั้นหรือทั้งทั้งที่การเปิดเนี่ยแม้แต่เข้าทางบกนะก็เหมือนทางอากาศก็คือถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ต้องตรวจทั้งก่อนและหลังถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็คือเหมือนกับทางอากาศนั่นแหละก็คือไปตรวจแล้วก็มาส่งใน Thailand Pass เหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว ไม่มีอะไรต่างกันเลยแต่ว่ายังจะมามาตรการโควิดสกัดระบาดข้ามพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านอีกเนี่ย เพื่ออะไรสื่อสารแบบนี้เพื่ออะไร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าการเฝ้าระวังและคัดกรองผู้เดินทางระหว่างประเทศเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะด่านควบคุมโรคเข้าออกระหว่างประเทศทั้งที่สนามบินท่าเรือและพรมแดน อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ส่งผลให้สามารถตรวจจับและควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะที่ผ่านมา คือถ้าอ่านไม่หมดก็คงจะงงว่าอะไรก็ไม่ได้มีไม่ใช่หรือ หลังเข้าก็ไม่ได้ตรวจอะไรไม่ใช่หรือแล้วนี้มาตรการควบคุมโรคอะไรอีก ก็คือเขาพูดถึงอดีตในระยะที่ผ่านมา ในปัจจุบันด่านพรมแดนมีการพัฒนาให้คัดกรองผู้ ดูแลผู้ติดเชื้อและให้บริการวัคซีนเพื่อความครอบคลุมให้มากที่สุดยังไงอ่ะมีคนเคยมาคอมเมนต์นะบอกว่าด่านทางนั่นแหละอีสานนั่นแหละที่ต่อกับประเทศลาวอ่ะ มีต้องเสีย เอ ที เค ด้วยนะคนละห้าร้อยนะก็คือไปทำ ธุรกิจ เอ ที เค ที่ด่านแทนงั้นหรือ คือคือถ้าคุณจะตรวจจริงเนี่ยก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่แค่ว่าคุณต้องสื่อสารให้เขารู้ว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ตรวจมาก่อนเนี่ยเราจะมี เอ ที เค หรือเปล่าที่ด่านนะอะไรอย่างนี้ฉะนั้นกลายเป็นว่าคนไม่รู้เรื่องเข้ามาเอ้า ต้องต้องมีอะไรนะต้องมีส่วย เอ ที เค ด้วยหรืออันนี้นี่คือไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่มีคอมเมนต์บอกมา คือยังไงก็อดไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือทางด้านนี้คือเอ่อทำทำหล่อไปทางด้านคนเข้าทางอากาศทำหล่อไปแต่ไป ไปมุบมิบ อีกด้านหนึ่งแทนอย่างนี้หรือ คือการสื่อสารที่เขาสื่อสารออกไปเนี่ยคือไม่มีการตรวจใดๆทั้งสิ้น ทั้งก่อนเข้าทั้งหลังเข้าวงเล็บถ้าเราฉีดวัคซีนแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ฉีดก็คือเราจะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเข้าแล้วมาส่งใน Thailand Pass ให้ทันนี่คือสิ่งที่เขาสื่อสารออกไปถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนแล้วยอมตรวจ เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเข้าและส่ง Thailand Pass ให้ทันเราก็จะไม่ต้องตรวจ คนเขาเข้าใจกันแบบนั้นอ๋อและต้องขอ Thailand Pass ด้วยอ่าแต่ว่าไม่เคยพูดว่าเออเข้ามาแล้วจะ ตรงด่านจะมีมาตรการอะไรไม่เคยพูด แล้วตรงนี้คือออกข่าวนี้หัวข้อมาตรการสกัดโควิดระเบิดเอ้ยระบาดข้ามพรมแดน หลังเปิดประเทศเนี่ยระบาดข้ามพรมแดนเพื่อนบ้านเนี่ย คือมันคืออะไรมันคืออะไร ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนรับมือโควิดแบบรอบด้านได้แก่ คำว่ารอบด้านเนี่ยน่ากลัวหนึ่งด้านโครงสร้างพื้นฐานด่านพรมแดนโดยการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร อะไรวะ คือพวกนี้เขามักจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับ ด้านด้านการป้องกันควบคุมโรคโดยการประเมินความเสี่ยงสถานการณ์การสื่อสารความเสี่ยงการเพิ่ม การความครอบคลุมของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และการติดต่อประสานงานอะไรอ่ะนี่คือเขียนเรียงความให้คุณครูหรือยังไง ครับคุณหมอเขียนให้รู้เรื่องกว่านี้หน่อยเป็นคุณหมอไม่ใช่หรือ การถอดบทเรียนบูรณาการข้อมูลร่วมกันการซ้อมแผน สัมพันธภาพความร่วมมืออันดีของเจ้าหน้าที่ระหว่างหน่วยงานและประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ขนาด คนไทยเองยังอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลย คือเอาพูดคลิปมาเนี่ยเอารู้นะว่า คือของเราเนี่ยไม่ค่อยชอบอ่านใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเราส่งไอ้พวกเนี้ยไอ้คำพูดสามข้อเนี้ยให้กับพวกหน่วยงานเนี่ย แล้วคิดว่าเขาจะตีความว่ายังไง เขาก็บอกว่าเออไม่เข้าใจอย่างฉันก็ก็ ฉันงั้นฉันก็ปิดปิดไว้ก่อนหรือฉันก็ หาอะไรมาสุ่มๆมาตรการสุ่มๆเยอะๆไว้ก่อนฉันจะได้รอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปลำบากตรงหน้างาน เนี่ยครับเขาก็ทำรูปมาซึ่งไม่มีรายละเอียดอะไรเลยคือให้คนคือเอาหน้าแน่ๆให้คน คิดว่า เขามีมาตรการแต่สามข้ออ่านไปแล้วนี่ไง สทจุดวางสามมาตรการสกัดโควิด ระบาดข้ามพรมแดนเพื่อนบ้านหลังเปิดประเทศแค่นี้ คนเห็นก็บอกว่าโอ้โหเขายังคุมเข้มอยู่เนาะแต่ความจริงคือไม่ได้คุม เราก็เห็นด้วยอยู่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องคุมแต่ว่า เขายังไม่สื่อสารมากพอทำให้คนยังเข้าใจผิด การสื่อสารแย่มากทั้งทั้งที่ศูนย์ข้อมูลนี้โพสต์ ไอ มาตรการทุกวัน คือโพสต์มาตรการแต่ว่าไม่โพสต์สื่อสารให้คนเข้าใจใหม่ แล้วก็งงสุดท้ายนะครับ ดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง คือหมายถึงว่า อันนี้คือคิด ในแง่ลบกันเองเล่นๆตอนนี้เปิดเสรีแต่เดี๋ยวบ่นกันมากๆเราก็ เอ่อเอามาตรการมาซึ่งไม่รู้จะทำจริงหรือเปล่าหรือแค่ตั้งขึ้นมาเป็นตุ๊กตาล่อลวงให้คนในประเทศเข้าใจผิด เอ่อเราก็จะบอกว่าเนี่ยเราจะดึงแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพสูงนะไม่ได้เอาคนเยอะไม่ต้องกลัวระบาดหรอกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเอ่ออันนี้คืออยู่ในข่าว เป็นโพสต์เดียวกันกับข่าวอีกวันหนึ่งที่ลงวันนี้แหละแต่ว่าดึงเฉพาะส่วนนี้มาพูดในวิดีโอนี้นะครับ อ่าก็ที่ประชุมของสบส ก็เห็นชอบในแผนพัฒนาและฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในกลุ่มจังหวัดอันดามันภูเก็ตกระบี่พังงา แล้วทีนี้คือที่งงคือยังเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงเข้าสู่ประเทศไทย คณะกรรมการอะไรเนี่ย คณะกรรมการดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง ในความคิดของออฟนะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะมันเป็นคณะกรรมการที่ไร้สาระมาก ก็คือ โอ้ใช่ว่าจะพูดตั้งหลายวันแล้วเพิ่งนึกได้ จำได้ไหมครับต้องจำได้อยู่แล้วแหละเพราะยังพูดอยู่ทุกวัน ที่แถลงอยู่ทุกวันเนี่ยคุณหมอเนี่ย คือเขาก็ งงๆเหมือนกันนะได้ข่าวว่าเขาก็ได้นะได้ไปเป็นตำแหน่งสำคัญในธนาคารหนึ่งของรัฐน่ะเออนี่แหละคือ คือ อะไรก็ไม่รู้แหละเขาได้ทำมาเนี่ยเขาผลงานเขาดีไงเขาก็ เลยได้ตำแหน่งไงอันเนี้ยก็เนี่ยคณะกรรมการไร้สาระเนี่ยก็คือยังไงก็คือเพื่อจะได้ เอ่อตอบแทนใช่ไหมตอบแทนความคุณงามความดีที่ร่วมกันป้องกันโควิดกันมาตั้งแต่ต้นถูกไหม คณะกรรมการดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงเนี่ย เออตอบแทนท่านผู้ว่าด้วยนะครับท่านผู้ว่าเขาทำผลงานได้ดีท่านผู้ว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นกรรมการด้วยนะ ก็เลยบอกว่าเออคณะกรรมการไร้สาระไง <laughs> มีทำไม เพราะว่าไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเลยว่านักท่องเที่ยวคุณภาพสูงของเขานี่คืออะไรแต่เขามีบอกแค่เป้าหมายว่า เป้าหมายเที่ยวในประเทศหรือไทยที่อ๋อไม่ใช่นี่มันเที่ยวในประเทศเป้าหมายต่างชาติปีนี้อยากจะได้ เจ็ดถึงสิบ ล้านคน ก็ไม่ได้สื่ออะไรว่าไอ้คุณภาพสูงของคุณนี่มันคืออะไร สรุปนะครับจากหัวข้อคือความงงก็คือว่า เอ่อทำเหมือนกับว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ในการเข้าประเทศ วงเล็บยังมี Thailand Pass อยู่อ่าก็มันทำให้คนในประเทศเนี่ยก็งงว่าในประเทศยังคงมีมาตรการอยู่มากมายยังคงกำชับผู้ประกอบการให้ตั้งการ์ดให้ป้องกันการแพร่โควิดระบาดในวงเล็บในประเทศ อ่ะก็คือ แต่คนเข้าประเทศก็งง เพราะว่าบอกว่าไม่ต้องตรวจอะไรแล้วแต่ก็ยังมีให้ส่ง เอ ที เค ทำไม ซึ่งก็ไม่ได้สื่อสารนะว่าต้องส่งนะเออแต่ยังมีช่องให้ส่งอยู่ คือคือถ้าเราไม่ต้องตรวจจริงๆก่อนเข้าเนี่ยมันก็คงจะต้องสื่อสารกันในประเทศว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติคุณอาจจะระวังแค่กับกลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วตอนที่เข้าในสถานที่พวกด้านสุขภาพอย่างโรงพยาบาลหรือคลินิกหรืออื่นๆที่อาจจะขอให้ใส่หน้ากากแต่ที่เหลือคือคุณใช้ชีวิตตามปกติคุณควรจะสื่อสารไปแบบนั้นแต่ไม่ใช่ก็คือในประเทศเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนยังคงกดดันกันอยู่แต่ว่าเปิดรับต่างชาติเสรีซึ่งก็เหมือนกับย้อนแย้งนะครับ ก็วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้มีแก่นสารประเด็นอะไรชัดเจนแต่แค่สื่อสารความงงในเรื่องของตั้งแต่เปิดประเทศนี้เท่านั้นเอง ก็หวังนะครับว่าเอองงๆแบบนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิด เชื้อมันไม่พุ่งหรืออะไรเนี้ยเขาก็คงจะเอ่อไม่รู้ไม่ชี้ของเขาต่อไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วกันเพราะว่า มันไม่ควรจะต้องมาอะไรกับเรื่องของโอมิครอนแล้วอะเหลือแต่ว่าในประเทศเนี่ยรีบปลดล็อกกันให้ คนได้ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องมามาตรการ เอ ที เค วี ยู ซี เอ COVID Free Setting ชา Plus หรืออะไรของเขาเนี่ยนะนะครับตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ